มาจากประเทศ อันนี้มาจากประเทศ
อันนี้กัมพูชาครับอันนี้กัมพูชา
กัมพูชาเนาะ
ใช่ครับ
ครับดูหน้าตากัมพูชาฮาริชำทำริตำรึงตำพึงตำโปะโปะชนำเพิง แมวแมว ใช่ไหม ไม่พูด
แกะลายแปลกประหลาดไอ้
ครับดูครับทรงแกะลาย
ข้างนี้จะทำลายครับ
ครับเอาเลยครับลองทำดูครับ
นี่ครับ
ลองทำดูนะครับผมจะถ่ายให้
ครับ
มันทรงเดิมมาเวลาปิด
ดูครับ
นี่ครับ
แกะลายแปลกประหลาดนะครับนี่ดูนะครับ
นี่ครับนี่ครับแกะลายแปลกประหลาดครับ
ครับดูครับดูลายแปลกประหลาดเห็นไหมครับแล้วแต่เขาจะทำเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
นี่พอมาดูข้างนี้ครับ
สองฝั่งมาดูข้างนู้นครับ
นี่ครับ
นี่ดูนะครับแกะลายแปลกประหลาดนะครับทรงนี้ ทรงแกะลายแปลกประหลาดดูวิธีตัดของช่างเติ้ลเขาจะขึ้นด้านข้างแบบนี้ก่อนโดยใช้เบอร์อะไรนะ
อันนี้เบอร์0ครับ
เบอร์0นะครับนี่ดูแกะลายแปลกประหลาด
ครับ
โอ้กัมพูชานี่ไม่เหมือนธรรมดาเลยเนาะ
ครับ
จั่วชนำเพลิงโมซิบายโตโต้เนาะ
นี่ครับลายแปลกประหลาดมันจะ